สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพามาที่หอพักมาเรียนค่ะ และนี่ก็คือหอพักที่เราจะเข้าไปกันนะคะ ไปกันเลย ชั้นล่างจะเป็นส่วนของห้องพักชายค่ะ ด้านบนจะเป็นห้องพักหญิง ซึ่งเราจะต้องใช้คีย์การ์ดในการขึ้นไปชั้นบนกันนะคะ ลิฟต์ของทางหอพักก็จะเป็นลิฟต์กระจกค่ะ เราจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศชั้นบนกัน และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของทางหอพักมาเรียนนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้เลย เข้ามาข้างในห้องก็เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน โอ้โห สะอาดดูดีสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย และนี่ก็คือส่วนของห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ นอกจากนี้แล้วในห้องก็ยังมีโต๊ะสำหรับเขียนหนังสือให้ถึง2ตัวเลยด้วย ตู้เสื้อผ้าก็มีกระจกบานใหญ่มาก ซึ่งถูกใจสุดๆไปเลยค่ะทุกคน มีโต๊ะสำหรับวางของให้ด้วยนะ มีเตียงขนาด 5 ฟุตให้ด้วย ออกมาข้างนอกห้องก็มีเก้าอี้และวิวสวยๆให้เราได้ดูกันด้วยนะคะ โอ้โห ตรงส่วนกลางนะคะก็จะมีโต๊ะนั่งเล่น มีตู้กดน้ำ มีไมโครเวฟ มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ และหน้าหอก็ยังมีถังขยะให้เพื่อนๆอีกด้วยนะ นอกจากนี้แล้วลานจอดรถก็มีคนดูแลรักษาความปลอดภัยให้ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย เพื่อนๆอยากให้รีวิวหอพักไหนต่อ สามารถทิ้งข้อความไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกัน EP ถัดไปค่ะ